ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง ครับ สำหรับเช้าๆ มื้อนี้ก็มาพบกับผมครับ กับหมิงพันธุ์ข้าวและหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาตอบคำถามพี่น้องนะครับ บางท่านบางคนที่เพิ่นเบิ่งคลิปนะครับ ตัดใบข้าวไป 2-3 มื้อก่อนนะครับ เพิ่นว่าตัดไปมันสั้นมันยาว หรือว่าตัดแล้วมันจะ <coughs> เกิดประโยชน์แนวใดจั่งซี้นะครับ สำหรับผู้บ่ทันเคยตัดนะครับ ครับ สำหรับแปลงที่เห็นอยู่นี่นะครับ ก็คือผมตัดเป็นแปลงแรกนะครับ ประมาณ 2-3 มื้อก่อนนะครับ หญ้าค่อนข้างจะหลายนะครับ นี่ครับ สังเกตเบิ่งที่เห็นเหลืองๆ นี่ครับ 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 ที่เหลืองๆ นี่บ่แม่นข้าวนะครับ บ่แม่นใบข้าว เพราะว่าใบข้าวเพิ่นจะบ่ค่อยหลาย เพิ่นก็จะไหม้แล้วก็จะยุบจะเหี่ยวลงไปข้างล่างซี้นะครับนี่ แต่ว่าไอ้ที่อยู่ข้างบนนะครับ ยังฟูๆ อยู่ข้างบน ยังเป็นกองๆ อยู่นะครับ นั่นคือหญ้านะครับ เพราะว่าหญ้าเพิ่นจะเป็นเส้นนะครับ เพิ่นจะถืกแดดแล้วก็จะบ่อ่อนโต บ่ยุบโตนะครับ ส่ำกันกับใบข้าวนะครับ ใบข้าวเพิ่นจะยุบลงทางระหว่างต้นข้าวนี่ครับ นี่ก็คือหญ้าครับนี่ นี่ครับ สังเกตเบิ่งนะครับ นะครับ <coughs> เป็นหญ้านะครับ คันข้าวนี่เพิ่นจะยุบลงไปแล้วนะครับ ครับ สำหรับการตัดนะครับ สูตรผมนะครับ ผมจะ นี่ครับ จะตัดใต้ เทิงใบนะครับ เทิงกีบ เอิ้นหยังล่ะครับ นี่ครับ นี่ครับ ขึ้นนะครับ มันจะมีใบข้างนอกนะครับ เฮาตัดข้างบนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ ตัดข้างบนเพิ่นนะครับ นี่ครับ ก็คือพยายามตัดนะครับ บ่แม่นว่าจะตัดให้มันได้ทุกต้นนะครับ จะต่ำกว่าข้อนั่นก็บ่เป็นหยังนะครับ เพิ่นก็จะแทงขึ้นมาเองนะครับ คือพยายามตัดให้มันอยู่เหนือใบสุดท้ายไว้นะครับ กีบใบนะครับ นี่ครับ มันจะมีกีบใบอยู่ครับ นี่ นี่ครับ เฮาตัดข้างบนไว้นะครับ <coughs> ถามว่าถ้าตัดต่ำเป็นหยังบ่ ก็บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้นเอง <coughs> นะครับ ข้อดีนะครับของการตัดใบคือ หนึ่ง ฮวงเพิ่นจะใหญ่นะครับ สองก็คือจะบ่ล้มนะครับ นอกจากว่าจะเป็นนางามอีหลีหรือว่าอยู่ใต้ฮ่มไม้นะครับ ถึงจะล้มนะครับ ก็คือแนวทางการแก้ปัญหาข้าวล้มก็ตัดใบนะครับ สอง สามไหมครับ บ่แม่นสอง สามนะครับ ก็คือหญ้านะครับ หญ้าเพิ่นจะแก่หมดแล้วนะครับนี่ ตอนเฮาตัดนี่คือหญ้าจะแก่แล้ว พอหญ้าแก่แล้ว อัตราการเจริญเติบโตของหญ้านะครับ มันจะช้ากว่าข้าวนะครับ ใบข้าวเพิ่นก็จะเริ่มขึ้นนะครับ สังเกตเบิ่งข้าวเริ่มขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่าหญ้ายังบ่ทันขึ้นอยู่นะครับ เพราะว่าอายุของหญ้ามันเริ่มเบิดแล้วนะครับ หญ้าแก่แล้ว มันจะขึ้นช้ากว่านะครับ ถ้าเปรียบเทียบให้เบิ่งชัดเจนก็คือ หญ้าที่ตัดไปพร้อมกันกับข้าวนะครับ ข้าวจะเจริญเติบโตไวกว่านะครับ เพราะว่า 2-3 มื้อนี่ขึ้นได้ประมาณเป็นนิ้วมือแล้วครับ บางอันก็เป็นคืบแล้วครับ แต่ว่าหญ้ายังบ่ทันขึ้นนะครับ หลังจากนั้นใบข้าวเพิ่นก็จะขึ้นจะงามนะครับ ใบเพิ่นก็จะคลุมหญ้านะครับ หญ้าก็จะตาย หญ้าก็จะบ่สามารถเกิดได้นะครับ นี่คือข้อดีนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับ ซุมใบนะครับ หรือว่าซุมหญ้าที่เฮาตัดไว้นะครับ เพิ่นก็จะคลุมต้นหญ้าข้างล่างไปในโตนะครับ ถ้าเฮาบ่เอาออก เพิ่นก็จะคลุม ข้าวเพิ่นก็จะแทงขึ้นนะครับ ข้าวบ่ตายนะครับ ข้าวก็จะแทงขึ้นอยู่ระหว่างกองหญ้านั่นล่ะครับ แต่ว่าประโยชน์สำคัญคือถ้าเฮาตัดแล้วนะครับ ถ้าตัวใดงามนะครับ ใบข้าวเพิ่นจะยาว เฮาก็สามารถเอาไปให้ลูกๆในคอกเฮากินได้นะครับ ทั้งงัวทั้งควายนะครับ กินได้นะครับ นี่คือประโยชน์หลักๆนะครับ หนึ่งนะครับ ข้าวฮวงใหญ่นะครับ ได้ผลผลิตหลายนะครับ ถ้าเทียบกับที่บ่ตัดใบนะครับ สองก็คือข้าวบ่ล้มนะครับ สามก็คือเพิ่นจะคลุมนะครับ นี่ครับ เพิ่นจะคลุมหญ้าบ่ให้หญ้าขึ้นนะครับ อันดับสี่หลักๆก็คือสิ่งที่เฮาตัดไปแล้วนะครับ เฮาก็เอาไปให้ลูกๆเฮากินได้นะครับ ประโยชน์หลักๆสี่ข้อนะครับ นี่ครับ ถามว่าตัดจ้ำกว่านี้ได้บ่ ก็ได้คือกันนะครับ มันก็จะแทงขึ้นคือเก่านะครับ จะแทงขึ้นคือเก่าบ่ผิดนะครับ แต่ว่าผมจะพยายามตัดให้มันอยู่เทิงข้อ เพื่อว่าให้ต้นข้าวเพิ่นสูงกว่าหญ้าแหน่จักหน่อยนะครับ ครับ เพราะว่าหญ้าเพิ่นก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ สังเกตเบิ่งเขียวๆนี่ครับ หญ้าซุมนี้จะอยู่ข้างล่าง เพื่อว่าซ่อยเพิ่นให้เพิ่นเร่งการเจริญเติบโตนะครับ ผมก็จะตัดอยู่เทิงข้อ อยู่เทิง ผมก็เอิ้นบ่ถืกนะครับ มันจะมีกีบใบสุดท้ายนะครับ อยู่ข้างนอกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มันจะเป็นใบอยู่ครับนี่ นี่ครับ เฮาก็ตัดข้างบน ใช้คำว่าพยายามนะครับ มันจะบ่ได้ทุกต้นนะครับ ต้นแน่จะต่ำแน่สูงแน่ก็บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวเพิ่นแทงเองนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็มาตอบคำถามพี่น้องนะครับว่าประโยชน์ของการตัดใบคือหยังครับ แล้วก็ตัดสูงปานใดต่ำปานใดนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ ผมหมิงพันธุ์ข้าวนะครับ ฝากพี่ต่อน้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งนะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจนะครับ สำหรับพี่น้องที่ติดตามรับชมทาง YouTube นะครับ ผมก็จะรีวิวแบบบ้านๆนะครับ ครับ ผู้บ่าวไทบ้านนะครับ รีวิวแบบบ้านๆนะครับ พยายามเว้าจาภาษาอีสานบ้านเฮา แล้วก็จะแจมๆภาษากลางบ้างนะครับ เพื่อมีพี่น้องทางภาคอื่นเพิ่นรับชมนำนะครับ ส่วนมากก็จะเน้นประโยชน์ หรือว่าเน้นวิถีอีสานเป็นหลักนะครับ เน้นทำจริงนะครับ โอเคนะครับ พี่น้องมีข้อเสนอ มีคำชม ติชมกะยินดีนะครับ ฝากขอบพระคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ทุกกำลังใจนะครับ ที่มอบให้หมิงพันธุ์ข้าวและหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ